สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพฤหัสที่ หก กุมภาพันธ์ ราคาทองคำสปอตยังคงสดใสเดินหน้าปรับตัวขึ้นทำ All Time High ต่อเนื่องเป็นวันที่ ห้า เมื่อวานขึ้นไปแตะ สองพันแปดร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์ ปิดตลาดเมื่อคืน สองพันแปดร้อยหกสิบหก ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่ ดอลลาร์ค่ะ นักลงทุนก็ยังเข้าซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย ท่ามกลางความกังวลสงครามการค้าระหว่างสหรัฐแล้วก็จีน อาจจะกระทบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจ ทั้งของสองประเทศแล้วก็เศรษฐกิจโลกครับ มีข่าวว่าจะมีการเจรจาพูดคุยระหว่างประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐแล้วก็ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ซึ่งแหล่งข่าวก็บอกอาจจะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะคะล่าสุดประธานาธิบดีทรัมป์ก็บอกว่าอาจจะไม่ได้แบบรีบร้อนเจรจานะคะก็คงอาจจะต้องติดตาม ท่าทีของสองประเทศต่อไป นะคะ ส่วนเมื่อคืนช่วงสองทุ่มสหรัฐเปิดเผยตัวเลขการจ้างงาน เอ ดี พี เดือนมกราคมออกมาแข็งแกร่งเกินคาดเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน ตำแหน่ง มากกว่าตลาดคาดการณ์ที่จะออกมาเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน ตำแหน่งทำให้ทองคำช่วงสองทุ่มก็มีแรงเทขายออกมา แต่ว่าช่วงสี่ทุ่มเริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาหลังจากสหรัฐเปิดเผยดัชนีภาคการบริการของ ไอ เอส เอ็ม เดือนมกราคมออกมาแย่ ลดลงเหลือ ห้าสิบสองจุดแปด น้อยกว่าตลาดคาดการณ์ว่าจะออกมา ห้าสิบสี่จุดสอง เศรษฐกิจอเมริกาถูกขับเคลื่อนจากภาคการบริการสัดส่วนประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะมันภาคการบริการถ้าเกิดอ่อนแอ แนวโน้มเศรษฐกิจอเมริกาก็อาจจะชะลอตัวลง ทางด้านกองทุน เอส พี ดี อาร์ เมื่อวานซื้อทองคำ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ตัน ประเด็นที่ต้องติดตามหนีไม่พ้นเรื่องประเด็นสงครามการค้าระหว่าง สหรัฐแล้วก็จีน แล้วก็ท่าทีการกำหนดนโยบาย เรื่องภาษีการค้า ของสหรัฐเองนะคะซึ่งอาจจะไม่กับจีนอาจจะประเทศอื่นๆด้วย ก็คงเป็นประเด็นที่ต้องติดตามข่าวทุกๆวันช่วงนี้ ส่วนสหรัฐคืนนี้สองทุ่มครึ่งจะเปิดเผยผู้ขอรับการว่างงานตลาดคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้น เจ็ดพัน รายเป็น สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน รายนะคะแล้ววันศุกร์ก็พลาดไม่ได้เลยตัวเลขการจ้างงาน Non Farm Payroll แนวโน้มราคาทองคำเป็นขาขึ้นอย่างชัดเจนนะคะเป้าหมาย สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์ วันนี้อาจจะ มีแรงซื้อที่ลดน้อยลงไปบ้างนะคะเพราะก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ว่ายังยังเป็นขาขึ้นอยู่ แนวต้าน สองพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์ แต่ สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์ น่าจะเกิดสัญญาณขายนะคะเกิดสัญญาณที่เรียกว่า overbought เกิดขึ้นมาน่าจะมีแรงเทขายออกมา ส่วนแนวรับ สองพันแปดร้อยห้าสิบ แล้วก็ สองพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน สิบสี่ ครั้ง แล้วก็ปรับตัวขึ้นทำ all time high ที่ สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบ บาท นะคะก็ช่วงเย็น สี่หมื่นห้าพันห้าร้อย บาท เพิ่มขึ้นถึง สี่ร้อย บาทค่ะ แนวรับ สี่หมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบ บาท สี่หมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท แนวต้าน สี่หมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท และ สี่หมื่นห้าพัน แปดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนมีอยู่กลยุทธ์ก็คือ Let Profit Run ถือต่อไปได้เลย ไม่ว่าจะมีทองแท่ง Gold Future Gold Line Future โดยมีเป้าหมายในการทำกำไรระยะสั้นที่ สองพันเก้าร้อย ดอลลาร์ แต่ระยะยาว ก็ยังมองว่าเป็น ขาขึ้นอยู่นะคะ เป้าหมายปีนี้ สามพัน ดอลลาร์ ก็อาจจะต้องมีการปรับเพิ่มขึ้นด้วย Gold Future แนะนำซื้อที่ สองพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันแปดร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ Gold Line Future ซื้อ สองพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาทยังคงเดินหน้าแข็งค่าขึ้น เมื่อวานแข็งค่าขึ้น แปด สตางค์ อยู่ สามสิบสามบาทห้าสิบสี่ สตางค์นะคะ ช่วงนี้เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่องเลย ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ทำให้เงินบาทกลับมาแข็งค่าขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจไทยอาจจะไม่ได้เติบโต ดีเท่าไหร่ก็ตามนะคะ แนวรับ สามสิบสามบาทสามสิบ สตางค์ แนวต้าน สามสิบสามบาทแปดสิบ สตางค์ สำหรับเงินบาท ยู เอส ดี Future แนวรับ สามสิบสามบาทยี่สิบ สตางค์ แล้วก็แนวต้าน สามสิบสามบาทเจ็ดสิบ สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ